เริ่มใส่เลย
สวัสดีครับผมมื้อนี้คนอีสานบ่าวพื้นพื้นเมืองครับที่นำเสนอเฮ็ดเมี่ยงปลาเผาเฮ็ดกินอยู่บ้านครับผมมื้อนี้
หาผักชี
แต่
หาผักชีหอม
อยากให้ อยากให้คุณแม่เฮ็ดสู่กินครับมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นก็อาการไข้แล้วล่ะครับ
อันนี้กระเทียม
มีรากผักชีลงไปกับหอมหัวแดงแล้วครับ
ใส่กระเทียม
กระเทียมใส่จักครึ่งเอาใส่เบิดเลยบ่
ใส่เบิดเลย
บ่
อันนี้มะนาว
มันต้องมีมะนาวพร้อมเด้อครับ มันสิหอม
ผักชี
ครับ
อันนี้พริก
เฮ็ดน้ำพริกก่อน
อันนี้คือพริก
ใส่เบิดเลยเนี่ย
ใส่เบิดเลยคือ
โอ้มาเด้อครับสุดจิตรสจัด มันหลายบ่เลยสิปั่นเอาครับ
พริก
นี่ครับ
อันนี้น้ำ
น้ำกระเทียมก็มีฝาล่ะนี่บ่ได้ดอกบ่
กระเทียมดอง จังหวะ ใส่ไปเลยเนาะ
ใส่เบิดเลยครับ สุด อืมปั่นกระเทียมใส่พร้อม เมื่อวานพาไปหาหมอแล้วครับอากาศดีขึ้นแล้วหนาสีมีสีจักหน่อยแล้วครับ
สีดอง
บ้าน
ผงชูรส
อากาศหนักจักหน่อย
ใส่น้ำปลาไปด้วย
ครับ แล้วก็มีน้ำอุ่นด้วยเหรอ
ใส่น้ำอุ่น น้ำปลาด้วย
โอ้
อร่อยมาก
สูตรเด็ดพุ่นครับผักก็เตรียมไว้แล้ว
โอ้ยอย่างมันเด่นเลยจ้ะเด้อ
หาแล้วปิดวะ
หาฝาก่อน
หาฝาฝาจำเป็นก็ได้ ครับผักชีหอมหอมบัว กะหล่ำ ผักกาดขาว มีหน่อไม้ไล่พร้อมครับ หน่อไม้ไล่ แต่ที่สำคัญก็ นี่แหละครับน้ำจิ้ม
ฝานี่พอดีป่ะ พอดีเลย
พอดีเลยเอานี่ฟ้าจำเป็นครับ เฮ็ดได้แล้วเทใส่แก้วให้ผมกินหน่อยเด้อครับ <laughs> ปั้นน้ำน้ำพริก <laughs> โอ้ครับเด็ดแซ่บอยู่เป็นตาอูมามิอีหลีครับมาเด้อครับ โอ้แซ่บแซ่บผู้ดังเลยครับ
พริกออกหอมเหรอเด้
อืม
หอมบ่หอมบ่
มาเด้อครับกินเมี่ยงปลาเผาครับมื้อนี้ ให้คุณแม่เฮ็ดสู่กินครับมื้อนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ปลาเผา นะครับเนาะ ทีมงาน มีเวียกหลายไหมครับช่วงนี้บางบ่าวเด็กๆก็ไปเกี่ยวข้าวครับบ่าวปุ๋ยก็ไปเกี่ยวข้าวคือกัน มีแต่คนยากเวียกนำครับช่วง ช่วงแลงหมดครับจั่งสิได้มาพ้อกัน ช่วงแลงๆตอนเย็นค่อยมาเจอกัน
อีกสักครู่หนึ่งมันได้
อันนี้มีสามตัวครับ ตัวหนึ่งไปย่างแล้วครับ อีกสักครู่หนึ่ง
มันละเอียด
นี่จะเฮ็ดแบบ ทันสมัยนิดนึงครับแต่เฮ็ดจากตอนกินกับทีมงานเป็น เฮ็ดแบบ
ของเรา
แบบบ้านๆลูกทุ่งนะครับอยู่กับทีมงานอันนี้คุณแม่อยู่เฮ็ดที่บ้านตำต้องปั่นเอาครับ
แม่บ่มีแฮงตำเนาะ
แม่เพิ่งหายอาการดีจักหน่อยครับ เพิ่งหายจากการป่วย
พอแล้วมั้ง พอบ่สำเร็วละเอียดกันนี่
พอแล้วก็ได้
อืมอร่อย อีกนิดนึง
โอ้ยโอเคแล้วครับ สุดยอดแล้ว
เรียบร้อย
ซิมกันด้วยครับ ไหนล่ะนะซิม ช้อนก่อน เอามาเก็บความ <laughs> เก็บไม่ได้กินครับเมื่อกี้นี่ เอาช้อนนะครับคุณแม่ ผมเตะขาโต๊ะครับเมื่อกี้เก็บไม่ได้ซิม เก็บคว่ำนะ โอ้ โอ้รสจัดมากครับ
อร่อยไหม
อืมต้องใส่น้ำตาล
ไม่ใส่ เดี๋ยวไปดูกันนิดนึง
ซิมเลย
เอาบ่ทันได้เป็นปลาเผาอยู่บ่เย็นนี่
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับคุณอาชวน จมเหรอครับน่าได้กินไร
โอ้แต่มัน
ได้กินหลายมือ เฮ็ดเทีเดียวคุ้มเลยครับ ไม่ได้กินหลายมือก็เผ็ดสามารถเลย
ซีเมืองไปอร่อยมาก
อืม
ต้องทำอะไรให้ผงชูรส
มันเผ็ดแล้วครับอยู่นี่ โอ้ยเผ็ดเผ็ด
เออ
เผ็ดเผ็ดครับ
เตาอบ พันกว่าบาท
โอ้ยจัดสามารถเลย โอเคแล้วครับผ่านแล้ว นี่แหละครับ ปิ้งตัวเดียวสักก่อน ว่าคนกินบ่หลายเดี๋ยวตอนเย็นค่อยปิ้งใหม่ครับเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บถ้าปิ้งไปเยอะๆย่างไปเยอะๆ สงสัยจะโอเคแล้วมั้งเนี่ย มาเลยครับ โอ้เผ็ดน้ำจิ้มครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวไปรอดู รอตอนกินครับผม
มาเลย
มีกีหนังพร้อมครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา บริหารการผ่าก่อนครับ
บริหารกรรม
ครับ เป็นกระปุ่น มาเด้อครับกินซอยกันย่างเยอะเลย
มันหยาบเลยเนาะ
นี่ของหวานผมครับแตงโมลูกใหญ่ๆ ครับผักฮุงซุปผมครับ หวานหวานครับ หวานมากเลย หวานดี โอ้เดี๋ยวค่อยกิน กินเมี่ยงปลาเผาก่อน
ตลาดมันบ่ อ่าพักตลาดตัวไหน ตลาดน้ำน้อยมัน
ไปไปน้อยไปน้อย
นี่ครับ เอามากินข้าวก้อนมือนี่
เมียนมาแล้ว
โอ้ย เอานี่มากินก้อนบ่ ไปส่งคนส่งก้อนบ่เดี๋ยว
ส่ง ไปคืนอ้อยก่อน
เอา
แก
เฮ็ดไปอีกหลายนึงไปกินมา
เอาพี่เอาเอาตามไป
จะไปใช้ครับเนี่ย
กินมาแล้ว
ว่าจะไปใช้ครับ
ไปขึ้นร้อย
อ๋อขึ้นร้อยพันบ่ครับ
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตชีวิตขึ้นร้อย
อ๋อลองเบิ่งครับ <laughs> เดี๋ยวผมสินำออกไปดอกที่ใส่ละเงื้อ
จัดไปจัดไป
โรงงานตามโรงงาน
บ่อืม
ไปเราบอดได้เลย
อืม อืม
ไปโหลดดู
ครับ
อย่างบ้า
มาเอาส่งมา
ไปเอา
นี่ครับทีมงานสิ ไปเฮ็ดเวียกก่อนว่าท่านโอ้ยผมสาเฮ็ดตั้งหลายครับเดี๋ยวจะกลับมากินกับไม่ก็ได้ เหลือสองตัวอยู่อยู่เฮียน ยังไงครับแซ่บบ่
แซ่บมาก อร่อยมาก
ปกติปลาเบิ้ลเหรอครับนี่ใครกินน้ำแล้วผมกินเองก็ได้ <laughs> มาเด้อครับมาเด้อ โอ้ ลำบากจักหน่อยเด้อครับมือเดียว คำหน่อยๆก่อน ถ้ากินคำหน่อยมันบ่แซ่บหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินก่อน
ไม่ค่อยกินกันเลยเนาะ พออยู่บ้านก็ค่อยกินตลอดเลย มาอยู่นี่บ่ได้กิน
อยู่บ้านได้กิน
อยู่บ้านใหญ่เลย
อ่ะชิมครับชิม กินให้ดูหน่อยเป็นตาแซ่บบ่ โอ้ มาเหลี่ยมพักแต่ข้อแล้วนะ
คือคำใหญ่ไปหา
เอ้ยกินรสครับอาม
กินข้าวใหญ่ๆอยู่
ยังไงล่ะ
<laughs> ยำอะไรมันใหญ่
ใหญ่โพดบ่ น้ำจิ้มสุดยอดเลยครับเผ็ด สุดยอดมาก
เอาอะไรผู้เฮ็ดคือบ่มาบัด
อืม เดี๋ยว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 
เด็กเอามอไซค์กลับขึ้นไปไป
ฮะ
บอกเด็กคือมอไซค์มาพอดี
บ่
ไปกลับคืนบ่
อืม เขาก็สินำไปเขามัน แซ่บ
อีนางเขาอีนางยามันนางหลุน
แซ่บอร่อย
โอ้ยังแม่นออกบาทที่นี่ครับ
จานอ้อยบ่แล้ว
อร่อยมาก
อ้อยบ่แล้ว
ตอน แดงจริงครึ่งเลยครับน้ำจิ้ม
เออพี่ปากลาเนาะ
อ้าวมันคือเป็นตัวอย่าง
โอ้
อร่อย
กลมกล่อมเลยครับ
อร่อยมาก
เนื้อปลากระหวานดีครับ ก็ดีเลยครับ แซ่บมาก
เอาเข้าบ่
ๆครับ ปลากระหลายสามารถ เดี๋ยวครับอีกสักคำก่อน สิกินของแท้แล้วครับอาทิตย์นี้
ย่างบ่ล่ะ
หืม
จะย่างอยู่บ่
บ่ไว้ตอนแรกย่างก็ได้
สิเฮ็ดหยังสิสิฮักสิฮักไว้ให้พ่อ
เพราะว่า โหสิจงไว้ให้คุณพ่อครับ
อืม
เพราะว่าย่างมันเพียมันบ่กินบ่เบิดมันสิบ่แซ่บนะยาม
มันจะเป็นเน้นกินค่ะ เป็นให้กินผู้ใหญ่บ่กินนะ กินแต่เด็กน้อยไม่รุ่น
กินคำน้อยๆแล้วครับผม แต่หันเด็ด
อ่ะ
วางกล้องแล้ว คำตาเหลียกเลยครับ นี่ต่อให้ก่อน
ผู้เฮ็ดผู้ผู้เฮ็ดได้แซ่บหลายกว่าหมู่เนาะ
<laughs>
ปลารสเนาะมันเลยอันแซ่บเนาะเนื้อเนื้อมันเลยหวาน
อืม แซ่บ เนื้อหวานดีครับ
ต้องทายว่าผู้อยากผู้อยาก
เดี๋ยว ผมนี่อยาก สิกินของแท้แล้วครับเดี๋ยวชิมคำนี้ก่อน เออ ต้องกินแบบนี้ครับปลาเผา คำตาเหลียก
ทำหน่อยไม่แซ่บเลย
แม่น สุดยอดเลยครับมันมาเด้อครับผมมือ แซ่บมากๆ โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยน้ำจิ้มสุดยอดรสจัด
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
อืม เอาไปใส่ถั่วดิน น้ำเข้มข้นคือเก่าครับ มาครับผมมาที่นี่ สิขออำลาลาแล้วครับสิกินของแท้แล้วครับ อืมแซ่บบ่ <laughs> โอ้ยยังอายอยู่กินรอด อืมจั่งซั้นแล้วแม่จังกินแต่แซ่บเนาะ <laughs> หย่อมบวมๆ <laughs> อืม แล้วบ่เห็นตัวช่วงยำก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
เอากับบ่มานี่เนาะ
มันตาเหลือก
เอานั่งนั่งนั่ง
อืม อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับติดตามช่องคนอีสานเด้อบ่าวพื้นเมือง อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ แซ่บๆครับมื้อนี้แซ่บมาก